ขณะที่คนไทยกำลังวิวาทะกันเรื่องกามิน-ชาลีเกาหลีใต้นะคะกำลังฉาวโฉ่กรณีห้องลับในแอป Telegram ที่พวกผู้ชายโดยเฉพาะพวกวัยรุ่นขโมยรูปผู้หญิงที่ตัวเองรู้จักเอาไปทำเป็นหนังโป๊โดยใช้ด้านชั่วร้ายของ เอ ไอ ที่เรียกว่า Deepfake
Y WORLD
เกี่ยวกับห้องลับที่ว่านี้นะคะ คุณกรกิจดิษฐาน ผู้ช่วยบรรณาธิการและบรรณาธิการ The Better ได้ออกบทความตีแผ่ถึงความชั่วร้ายนี้ค่ะว่า การกระทำดังกล่าวเลวร้ายแบบทวีคูณเข้าไปอีก เพราะมีแบ่งห้องย่อยให้พวกลูกชายพี่ชายน้องชาย เอารูปของพี่สาวน้องสาวเพื่อนร่วมชั้นที่เป็นหญิงไปจนถึงรูปของแม่ตัวเองมาทำ Deepfake หนังโป๊ที่น่าตกใจก็คือมีคนที่มีส่วนร่วมกับห้องลับเหล่านี้มากถึง สองแสนสองหมื่น คนค่ะ แต่ที่ควรจะตกใจยิ่งกว่าก็คือหลังจากที่ข่าวนี้ถูกเปิดโปงกลับมีคนเกาหลีเข้าไปสมัคร Telegram เพิ่มถึง สามแสนหนึ่งหมื่น คนค่ะ แน่นอนค่ะว่า Telegram มีส่วนผิดที่ปล่อยให้คนชั่วร้ายพวกนี้มีที่เล่นในแพลตฟอร์ม และทางการเกาหลีก็จ้องจะเอาผิด Telegram ด้วย แต่เอาเข้าจริงเกาหลีดูจะตั้งแง่กับ Telegram เกินไป จนเหมือนเบี่ยงเบนประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือสังคมเกาหลีมันตกต่ำได้ขนาดนี้แล้ว และมีแววว่าจะต่ำลงไปได้อีก ความต่ำลงไปได้อีกไม่ได้เกิดกับความปกติของสังคมเกาหลีเท่านั้น แต่จะกระทบไปถึงหน้าตาของประเทศและการหาเงินเข้าประเทศด้วยค่ะ มีความเห็นหนึ่งในโซเชียลมีเดียนะคะ เกี่ยวกับห้องลับบอกว่าทุกวันนี้ฉันรู้สึกว่าเคดราม่าซีรีส์เกาหลีที่ซึ้งๆหวานๆเป็นโฆษณาชวนเชื่อทั้งหมด พวกนั้นให้ภาพว่าผู้ชายเกาหลีช่างแสนดี ในขณะที่ความจริงมันตรงกันข้ามกันเลย คุณกรกิจนะคะ ยกตัวอย่างความตกต่ำของสังคมเกาหลีที่มักโทษผู้หญิงไปทุกอย่างอีกด้วยค่ะว่า อย่างกรณีประธานาธิบดียุนซอกยอนก็ชอบโทษพวกสตรีนิยมว่าเป็นตัวขัดขวางความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง และเป็นเหตุให้อัตราการเกิดในเกาหลีใต้อยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พูดง่ายๆก็คือโทษว่าที่ประเทศเกาหลีไม่มีประชากรเกิดใหม่ เป็นเพราะผู้หญิงลุกขึ้นมาต่อสู้กับการกดขี่ของผู้ชายเกาหลีค่ะ แน่นอนว่าถ้าผู้นำประเทศยังคิดแบบนี้ อีกไม่นานเกาหลีใต้สิ้นชาติแน่นอน เพราะผู้หญิงจะยิ่งไม่อยากมีลูกกับผู้ชาย เพราะอะไรอะไรก็โทษผู้หญิงไปหมด ยิ่งผลลัพธ์ของเรื่องนี้นะคะ เกิดขึ้นแล้ว ผ่านกระแสที่เรียกว่าโฟบี นั่นคือ หนึ่ง ผู้หญิงไม่ยอมมีเซ็กกับผู้ชาย สอง ไม่ยอมมีลูก สาม ไม่ยอมเดทกับผู้ชาย และ สี่ ค่ะ ไม่ยอมแต่งงานกับผู้ชาย ซึ่งว่ากันตามตรงนะคะ ไม่ใช่ว่าบรรดาผู้หญิงเกาหลีจะไม่ชอบผู้ชายแล้วหันไปชอบผู้หญิง แต่เพราะผู้ชายเกาหลีมันสุดจะทนจริง ๆ ดังนั้นค่ะ หากมองเรื่องอัตราการเกิดต่ำจากผลกระทบเรื่องทัศนคติของผู้หญิงต่อผู้ชายเกาหลีใต้แล้ว เรื่องนี้จึงกลายเป็นปัญหาที่กระทบโครงสร้างทางเศรษฐกิจในอนาคตเป็นแน่ หรือพูดแรงๆคือ อนาคตปัญหานี้อาจจะทำให้เกาหลีสิ้นชาติได้ หากไม่ยอมรับประชากรใหม่ๆจากผู้อพยพ แต่แต่แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเกาหลีใต้นอกจากจะเหยียดเพศแล้ว ยังเหยียดเชื้อชาติอย่างเลวร้าย ดังนั้นอย่าหวังว่าจะสามารถเพิ่มประชากรด้วยการรับผู้อพยพได้ค่ะ สรุปก็คือก่อนจะสิ้นชาติเกาหลีใต้จะสิ้นสภาพในทางเศรษฐกิจ เพราะไม่มีประชากรใหม่ๆในการผลิตและบริโภคนั่นเองค่ะ ว่าแต่จะสูญสิ้นอย่างไร ตัวอย่างชัดๆ คือใครจะมาบริโภค K-POP เพราะประชากรรุ่นใหม่จะลดลง ซึ่งไม่ต้องรอกันนานนัก เราเราท่านๆก็คงเริ่มเห็นภาวะขาลงของมันแล้ว พอยอดขายอัลบั้ม K-POP ในครึ่งปีนี้ลดลงครั้งแรกในรอบ เก้า ปีค่ะ ปัจจัยขาลงของ K-POP ที่สำคัญสำคัญนะคะ มาจากการแบน K-POP ของทางการจีน เนื่องมาจากเกาหลีใต้ทำตัวเป็นลูกน้องสหรัฐที่ซื่อสัตย์จนยอมให้มีการติดตั้งระบบขีปนาวุธที่เป็นภัยต่อจีน นับแต่นั้นนะคะ กระแส K-POP ในจีนก็สูญพันธุ์ค่ะ เมื่อสูญเสียตลาดจีนไปแบบถาวรนะคะ วงการ K-POP ก็พยายามอ้อนวอนตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่น การหา trainee หรือเด็กที่เป็นไอดอลจากไทยบ้าง หรือเวียดนามบ้าง เพื่อจะพึ่งตลาดเหล่านี้ค่ะ แล้วยิ่งล่าสุดนะคะ คนไทยที่เคยชอบเรื่องป๊อปป๊อปของฝั่ง K-POP ก็เริ่มหันมาสนับสนุน T-POP หรือป๊อปของไทยกันมากขึ้น เพราะมีวิวัฒนาการดีวันดีคืน ยังไม่นับกระแสแบนเกาหลีที่หนักขึ้นเรื่อยๆ ในหมู่คนทั่วไป อันเนื่องมาจากปัญหาการเหยียดคนต่างชาติของเกาหลีนั่นเอง ดังนั้นค่ะ อนาคตของ K-POP ในไทยก็คงจะ sunset ในอีกไม่ช้าเหมือนกัน ต้องยอมรับนะคะว่าการดำรงอยู่ของ K-POP ทุกวันนี้ขึ้นกับตลาดนอกเป็นหลัก พึ่งตลาดในอย่างเดียวไม่รอด ต่างกับ J-POP ค่ะ ที่คนญี่ปุ่นเสพป๊อปของตัวเองไม่ค่อยง้อตลาดนอก จึงไม่เน้นทำโฆษณาชวนเชื่อ ดังนั้นค่ะเกาหลีใต้จึงต้องรักษาภาพลักษณ์ที่น่ารักที่ฉาบฉวยต่อไป เพื่อให้ตลาดป๊อปของตัวเองอยู่ได้ แต่ปัญหาคือภาพนั้นๆ ในวันนี้มันกำลังพังพินาศจากผู้ชายเกาหลี ซึ่งเป็นแกนหลักของ K-POP ได้ถูกเปิดโปงความเลวร้ายถี่ขึ้นเรื่อยๆ นี่ยังไม่นับรวมภาพของคนเกาหลีส่วนใหญ่ที่มักเหยียดคนชาติอื่น ผสมเข้ามาเป็นแรงเสริมให้เกิดกระแสแฮชแท็กแบนแบบที่ไทย สุดท้ายนะคะ แฟนๆต่างชาติที่มีความคิดเป็นของตัวเอง ก็เริ่มจะปลีกตัวจากวงการนี้ไปเรื่อยๆ และนี่แหละที่จุดเสื่อมถอยของ K-POP จะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
Y WORLD.